ครับวันนี้นะครับมา test เรือตัวนี้เป็นเบอร์ไรเนอร์นะครับ ตัวนี้เดิมเป็นเครื่องเมอร์ห้าลิตรนะครับ แล้วก็ผมมาเปลี่ยนเป็นดีเซลนะครับ ดีเซล Volvo Penta นะครับ เอ ดี สี่สิบเอ็ด นะครับ ประมาณสองร้อยม้านะครับ เมื่อกี้วิ่ง test ได้ความเร็วอยู่ที่ประมาณห้าสิบสามกิโลนะครับ แต่ยังไม่หมดดีนะครับ ต้องไล่ test เพิ่มนะครับ เอ่อตัวนี้จับคู่กับเป็นหาง Volvo Tree นะครับ เป็นดีเซล Volvo Penta นะครับ วิ่งนะครับ สำหรับผมผมว่าเร็วโอเคเลยนะครับห้าสิบ ห้าสิบสามกิโลนี่สำหรับผมว่าพอใจแล้วนะครับ สำหรับเรือดีเซลห้าสิบสามกิโลเนี่ยครับ นี่ดีเซลนะครับวาง Volvo เอ ดี สี่สิบเอ็ด นะครับ วิ่งนะครับ วิ่งชิบหายเลยนะครับลำนี้ ยี่สิบห้าฟุตนะครับ ข้างในมีห้องนอนห้องน้ำหมดนะครับเรือลำนี้ ครับ วิ่งใช้ได้เลยนะครับ ยุคนี้น้ำมันแพงนะครับ ก็เลยยกเบนซินห้าลิตรทิ้งนะครับ ตอนใช้เมอร์ห้าลิตรอยู่ก็ความเร็วอยู่ประมาณสี่สิบกว่าๆนะครับ ไม่ถึงห้าสิบดีนะครับลำนี้ ตอนนี้ได้อยู่ห้าสิบสามแล้วนะครับ ปรับแต่งเพิ่มก็อาจจะได้มากกว่านี้หนึ่งนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวรอดูว่าน้ำหนักที่จะโหลดลงไปอีกนะครับ ดูนะครับวิ่งที่หายเลยนะครับ วิ่งน่าดูเลยนะครับ ดีเซลนะครับเนี่ยเรือดีเซลครับ <laughs> ยุคน้ำมันแพงนะครับ โอเคผ่านนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าลำหน้านะครับ